สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ใครที่เข้าแอปไลน์ไม่ได้บ้าง พอเปิดไลน์เข้าไปเป็นจอดำๆมืดเลย อย่าเพิ่งตกใจนะ วันนี้หมอนทองมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับช่องหมอนทองด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นมาตั้งแต่ตอนเช้าเลยสำหรับคนที่ใช้ Android นะคะ ซึ่งแอป LINE เนี่ยเปิดเข้ามาจะเป็นจอดำมืดๆนะคะ ก็หลายคนที่เจอ เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าอย่าตกใจนะ ปัญหานี้เกิดจากตัว Android System WebView อัปเดตเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ซึ่งมีปัญหากันทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะประเทศที่นิยมใช้แอปพลิเคชัน LINE นะคะ ก็จะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะ วิธีแก้ไขเบื้องต้นทำอย่างไรนะคะ วิธีการแรกก็คือให้เราเข้าไปใน Google Play Store นะคะ จากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Android System Web View นะคะ แล้วก็ให้กดถอนการติดตั้งนะคะ จะเป็นการถอนการติดตั้งเวอร์ชันเก่าก่อนนะคะ ให้มากลับมาเป็นเวอร์ชันเก่า แล้วหลังจากเราถอนการติดตั้งเสร็จเราก็กดออกมา เข้าหน้าปกติแล้วก็กดเข้าแอปไลน์ใหม่ เท่านี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีปุ่มถอนการติดตั้งในตัวของ Android Web View นะคะ ก็ให้ใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือเข้าไปปิดการทำงานของแอป โดยเราเข้าไปเปิดในแอปพลิเคชันการตั้งค่าหรือ Setting นะคะ คือเข้าไปใน Setting แล้วกดเข้าไปคำว่าแอป จากนั้นก็สั่งบังคับหยุด ก็ให้ทำตามนี้ได้เลยนะคะ อย่าเพิ่งไปล้างเครื่องหรือว่าลบข้อมูลใดๆออกนะคะ เพราะว่าข้อมูลของเราที่อยู่ในเครื่องมันก็จะหายไปด้วย ให้ทำตามวิธีการที่หมอนบอกก่อนละกันนะคะ ทั้ง2วิธีเลยนะคะทำวิธีการแรกก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้ก็มาทำวิธีแบบที่2นะคะสำหรับคลิปนี้หมอนทองก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่ามีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ สวัสดี